ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ล้อมรั้วไฟฟ้านะครับ พื้นที่ทั้งหมด 40 ไร่ครับ ก็ตอนนี้ เดินไปรับวัวนะครับ พอถึงเวลาตอนเย็นนะครับ เขาก็จะกลับมา รอที่ประตูทาง ขึ้นลงนะครับ ก็สะดวกเราหน่อยนะครับ เพราะว่ากลางวันเราก็ปล่อยให้เขากินนะฮะพื้นที่ตรงนี้ก็ 40 ไร่ครับ ให้เขาเดินกินสบายๆเลย มามามา คอกเร็ว ทอฝันกลับไปเลยลูก เร็วเดี๋ยวเมย์เหยียบนะ ไปเร็ววิ่ง กลับไปเลย เออกลับเลย เออวิ่งกลับเลย จะไปหาคุณแม่เด้อ ไปแล้วครับ พามาดูครับ เขารอเลยนะครับ เขาจะรออยู่ประตูทางขึ้นลงเลย นี่ครับเห็นไหม นี่มาแล้ว มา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  มาเร็วคอกเร็ว มาเร็วแดงมา เบานี่มา นะครับเราก็ ผมจะเกาะไว้นะครับ ใช้ครีมครับ ใช้ครีม โอ้ได้ยินเสียงไหมครับ ก็จะ ลั่นนิดนึง เดี๋ยวนะ โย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  <laughs> ยากหน่อยนะ เดี๋ยวนะครับ ถ้ามือหนึ่งจับโทรศัพท์นะครับมือหนึ่ง แกะมันก็เลยยากนะครับ ปกติก็ จะง่ายนะครับ เพราะไม่ได้เกาะอะไรแน่นหนานะครับ มีไฟวิ่งวัวมันก็ไม่กล้ามาใกล้แล้วครับ นะฮะ นี่ครับเอาออกเสร็จ มาเร็วมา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  คอกเร็วคอกเร็ว แดงมาแดงมา มาเร็ว นี่ครับเขาก็จะมาหากินตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นมา เอาเป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านใดที่ อยากจะ ปล่อยวัวเลี้ยงในพื้นที่ของตัวเองนะครับโดยที่เราก็แวะเวียนไปดูเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ เผื่อ ลวดตก เผื่อมีวัวตัวอื่น ชนแล้วตกใจเข้ามาพื้นที่เรานะครับ ตัวนี้ก็ ดูได้นะครับก็มาดู ก็สบายขึ้นนะครับเราไม่ต้องไป กลัวเชือกจะพันตัวพันคอเขานะครับ ก็ปล่อยให้เขาเดินกินครับ กลับบ้านนี่ อ้วนเป็นลูกปิงปองทุกวันนะครับ เพราะว่าเขาได้เลือกกินครับเดินกินของเขาเอง ก็ทำให้เขา กินได้เยอะขึ้นนะครับ เอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับที่อยากจะทำรั้วไฟฟ้านะครับ สำหรับทางสวนสุขใจไร่ทอฝันก็ มีบริการติดตั้งนะครับแต่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็มีบริการจำหน่าย ในส่วนของอุปกรณ์นะครับสำหรับคนที่จะเอาไปติดตั้งเองนะครับ ส่วนลวดนะครับที่เป็นลวดสลิงนะครับยังพอมีเหลืออยู่นะครับแต่ไม่มากนะครับถ้าท่านใดที่จะล้อมสักประมาณ5 ไร่ 10 ไร่นะครับก็สามารถ ขอซื้อได้นะครับราคาก็จะเป็นกันเองนะครับไม่แพง นะครับ แต่ใช้ได้หลายปีครับเพราะว่าเวลาเราวางไว้นะครับเขาจะไม่เหมือนลวดที่เป็นลวด ก่อสร้างนะครับตัวนั้นเขาก็จะ เวลาเก็บมันจะลำบากนิดนึงตัวนี้เขาก็จะเข้ารูปของเขาเองเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ